สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับไก่สายเติมซุมแบกทีมนะฮะ ก็ไม่ได้ทำไก่สายเติมนานนะครับ ไม่รู้ละว่า EP เท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะฮะ ชุดแรปเปอร์กลับมาแล้วนะครับ ในกิจกรรมร้านค้าโมโคสวักเกอร์แก๊งเพราะหัวใจคือการได้ปลดปล่อยนะครับ ภายในกิจกรรมเนี่ยก็จะให้เราเลือกของรางวัลใหญ่นะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้น เราเลือกได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ทุกคนแล้วก็รางวัลพิเศษเนี่ยอีก 6 ชิ้นนะครับ เลือกได้ชิ้นเดียวเช่นกันนะครับผมนะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ
Okay.
มันก็จะให้เราทำการหมุน 6 รอบนะครับทุกคนเริ่มต้นเพียง 9 เพชรเท่านั้นนะฮะ กลับมารอบนี้ก็ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็มาซื้อกันนะ หมดเขตในวันที่ 25 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะฮะ มาดูกันว่าผมจะแบกทีมได้หรือเปล่านะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับไก่สายเติมนะฮะสุ่มแบกทีมมาดูกันนะครับ ว่าเกมนี้ผมจะแบกทีมได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนเรา mark ที่โรงงานนะครับ ผมลงโรงงานเลยแล้วกัน เหมือนว่าจะมีตัวลงกับเราโอ้โหเยอะด้วย เยอะฮะท่านผู้ชมฮะที่โรงงาน น่าจะมันครับ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วมาดิ ขอลงปล่องกลางนี่เลยแล้วกันนะครับ นี่ไงเจอปืนแล้ว สวย MPT0 ด้วยนะครับทุกคน ได้ปืนชาร์จต้นเกมเฮ้ยเสียงเท้าว่ะ อุ้ยเพื่อน โดดมาไม่ให้สู้ไม่เสียงนะครับ <laughs> ปฏิกิริยาผมก็เร็วไปนิดนึง เสียกระสุนไป2 เม็ดเลยนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะครับ หาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนสตาร์ทรถ นั่นไงฮะท่านผู้ชมฮะ รถกระบะ ไปไหนวัยรุ่น จอดก่อน ยิงยางยางไม่ระเบิดนะฮะ <laughs> รถกระบะซิ่งนะครับผม ว้าว มีคน เจ็บอยู่ เรียบร้อยครับ น็อกไป1โอเค เจอขาฮะ สับขามาใช้ก่อนละกัน ยังมีกระบะซิ่งยังไม่ยอมจอดฮะ รถระเบิดไป นี่แน่ เรียบร้อย แตกไปครับ2 คิวฮะ ต้นเกม แต่ว่ายังมีอีกนะครับ ทุกคนนี่ไงมาละ เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ <laughs> ไม่ตัว ไม่โดนฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็ซูมใกล้เคียงนะ แต่ทำไมมันไม่โดนนะ มันมีของแต่งเปล่าวะเนี่ยคาเนี่ย <laughs> น่าจะมีนะทุกคน มันก็ต้องมีแหละ มา อีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ ยังไงวัยรุ่น เอาไปกิน เอาไปอีกเม็ดเรียบร้อยนะครับ แตกไป ซ้ำมันเลยแล้วกัน นั่นไม่โดนอีกแล้ว นั่นไม่โดนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ผมยิงขาไม่ค่อยเป็นว่ะทุกคน เฮ้ย เหมือนจะมีตัววิ่งมานะเมื่อกี้ อยู่หลังกล่องนะครับทุกคน นั่นไงเห็นหัวแล้ว ระเบิดก็ไม่มี มีแต่แฟดนะครับเอาแฟดไปกินก่อนแล้วกันวัยรุ่นเอาไป มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันออกขวาแล้วทุกคนมันแปลงร่างเป็นหญ้า โอ้ยโอ้ย มาเด้แตกไปเด้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห หมดหรือยัง น่าจะหมดนะครับผมที่โรงงานนะทุกคนนะ มา เฮ้ย เล่นขาคู่เลยดีไหมเนี่ย <laughs> เล่นขาคู่เลยแล้วกันนะครับผมหากระสุนนี่ไงเฮ้ยทำไมปืนขาเยอะจังวะ
Okay.
นั่นไงมันบอกว่าเกมนี้ให้เราเล่นคานะครับเดี๋ยวเราจะได้คลิป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> ต้องกันพลาดด้วยต้องหากระสุนไว้เยอะไอ้นี่ก็กระสุนอีกแล้ว เจอคาก็เยอะว่ะทุกคนเกมนี้ คาโคตรเยอะ มาฮะ มาลุยต่อที่หอนาฬิกานะครับอุ้ยมีเสียงเท้า บนบ้านครับท่านผู้ชม เรามีระเบิดอยู่1เม็ดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสุ่มระเบิดไปห้องนี้แล้วกันนะครับอยู่เปล่าวัยรุ่น ไม่โดนครับ น่าจะตัวเดียวนะฟังจากเสียงเท้าเดี๋ยวขึ้นเลยแล้วกันนะครับผม
Okay.
ยังไงสับขาลอก เผื่อมันอยู่ตรงประตูนะปืนมันจะได้ลั่นมานะครับถ้าลั่นมาปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวมันวางการระเบิด เฮ้ยวางไว้ตรงไหนวะ
Nope.
อ๋อนี่ฮะมันอยู่ห้องนี้ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม เรามีปืนชาร์จเล็กๆอยู่ ยังไงยังอยู่ไหมชิดเลย เฮ้ย โคโน่ก่อน ยังไงวัยรุ่นชุดแดงไปไหน วัยรุ่นชุดแดงไปไหนเข้าหัวนะเข้าหัวนะ มาตามเลยแล้วกันนะครับเจ็บแล้ว ไม่โดน ไม่โดน <laughs> เรียบร้อยโอ้โหก็จะโดน ทำไมวะทำไมคานไม่ล็อกเป้าอะ <laughs> หรือว่าผมเล่นไม่เป็นวะทุกคนไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้ระยะการล็อกเป้าของมันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเสียงสวย เก็บเสียงนี่มันก็ดีนะเวลาเราเปิดไม่โดนเนี่ยปืนสไนนะครับศัตรูจะได้ไม่รู้จุดทุกคนแต่ว่าตัวนี้มันยังล้มอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาเพื่อนก่อน เพื่อนมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะวิ่งไปเรื่อยๆมันวิ่งมาทางเนี้ยเพื่อนมันน่าจะนั่นไงเจอแล้วฮะ เราไม่มีไอวอลครับต้องวิ่งกลับก่อน เอาเราจะไปไหน มันหนีครับท่านผู้ชม มันน่าจะเจ็บนะครับตามเลยแล้วกันเอาระเบิดไปกิน อยู่หลังไอวอลเปล่า ไม่มีฮะอุ้ยไกลๆ น็อกหนึ่ง ซ้ำเลยเรียบร้อยนะครับน่าจะเพื่อนมันแหละทุกคนเพราะว่ามันไม่ยิงไอตัวนี้นะ ระเบิดมาขอเข้ากำแพงก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตาย ไม่คุ้มนะครับทุกคนอุตส่าห์ได้มาตั้ง7คิวละ ใช้ปืนคาด้วยนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้นานๆจะได้เห็นผมเล่นนะฮะ ไอตัวนั้นมันน่าจะหนีไปแล้วนะทุกคนไปชุบเพื่อนหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาต่อที่บิมาสกิแล้วกันนะครับเพื่อนเราก็มาหาเราละหลังจากเราฉายเดี่ยวมานานนะครับผมแล้วเบอร์4ก็ออกไปไหนก็ไม่รู้หลุดไปเลยนะครับทุกคน โอ้โหแล้วเราวิ่งโล่งๆเพื่อนเราขี่รถถ้าศัตรูได้ยินเสียงรถนี่มองมาเห็นเราเลยเนี่ยอุ๊ยด้านหน้ามีบวกกันครับท่านผู้ชม ต้องแจมครับจังหวะนี้อุ๊ยในบ้านผมเห็นแล้ว1ตัว ยังไงเยอะ โคโน่ก่อนเลยจังหวะนี้ ยิงไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็บวกเพิ่มมาอีก2คิวนะ มีปืนสไนด้วยนะครับไม่รู้ว่าปืนอะไร น่าจะคานะฟังจากเสียงไม่น่าจะใช่บาเลตนะครับผม เฮ้ย ล่วงไป <laughs> ขอเม็ดเดียวนะครับโคตรแรงนะปืนคา แรงจริงนะฮะเหมาะสำหรับการ support เพื่อนนะครับ แล้วมันยิงง่ายด้วยไง ไม่ต้องเล็งให้เสียเวลาเหมือนพวกบาเลต AW นะฮะ เกาะเราก็จะพังนะครับเดี๋ยวขอซื้อซ่อมเกาะก่อนละกัน
พบศัตรูแล้ว
ไหนเพื่อนไหนเพื่อนศัตรูอยู่ไหนเพื่อนบอกเจอศัตรูแล้ว เห็นเลยครับ ยิงไปก่อน บุ้ยยังเจ็บ เรียบร้อยนะครับน็อกไป ชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยเดี๋ยวขึ้นไปจัดการมันเอง
Okay.
ไม่รู้มันมีเพื่อนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันยังนอนอยู่ เพื่อนมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละโอ้โหได้กระสุนคามาเพิ่ม แม่เกมนี้มัน perfect จริงๆ กระสุนจะหมดก็ได้เพิ่มนะครับผม มันน่าจะมีแหละฝั่งเนี้ยแต่ว่าเรายังไม่เห็นมันนะครับ ได้มา11คิวแล้วนะฮะจะถึง20คิวไหมเนี่ยวิดานามีคนอีกแล้ว ยังไง แตกเลยนะครับตัวนี้ไม่ดาวนะครับผม หมดตีไป เหลือ9คนสุดท้ายนะครับบนแมปเดี๋ยวไปดูศพมันกันทุกคน มีอะไรให้เราบ้าง โอ้โหแทบไม่มีอะไรเลยตัวนี้ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวไปดูคนข้างบนดีกว่าอุ้ยเพื่อนเราโดนนี่ว่า ข้างล่างครับท่านผู้ชมเห็นแล้ว ยิงไม่ได้ โหกระสุนคาก็จะหมด
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวนะ ยังไงอุ้ยมันโดดล้มลงมามันเพิ่งชุบกัน มีโคโน่อีกโอ้โห ยิงไหมน็อกหนึ่ง เดี๋ยวนะเสียจังหวะฮะ โอ้โหโคโน่อีกทุกคนเดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนะครับเยอะจัด น่าจะชุบมาหมดเลยนะน่ะ4ตัวลั่นอีกเอา กระสุนก็จะหมดนะครับมาลั่นอะไรเนี่ยยังไง อยู่ในห้องครับท่านผู้ชม เอาระเบิดไปกินละกัน บึ้ม ไม่โดนเฉย เอาไปอีกเม็ด เอาไม่เข้าเลยอันเนี้ยไม่ใช่ไม่โดน <laughs> อะไรวะเนี่ยอย่างเยอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะระเบิดดักไว้ไป วิ่งฮะท่านผู้ชมวิ่งจังหวะนี้วิ่งเข้าวงก่อนยึดวงก่อน วิ่งมีเสียงเท้า เอ้านี่อยู่นี่ไปแล้วโคโน่ก่อน จูก่อนฮะท่านผู้ชมฮะเราไม่มีปืนชาร์จมีแต่ปืนชาร์จเล็กๆอยู่ ต้องจูครับ เล่นระยะกับมันเพราะว่าเรามีแค่คานะทุกคน
Okay.
คืนบ้าน L ก่อนละกัน ข้างบนมีไอวอลอันนึงนะครับเดี๋ยวขอตั้งไอวอลก่อน เผื่อมันยิงตุ๋ยเรามาไอตีเมื่อกี้น่าจะ4ตัวเลยนะมันชุบกันมาได้หมดเลยนะครับผม นั่นไงมีไอวอลอยู่อุ้ยมีระเบิดมา เรียบร้อย โดนแต่ไม่เจ็บ มานี่เพื่อนมีแรงคว้างมา มาอีกแล้ว โผล่มาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไอวอลก่อน ขึ้นมาชาร์จแล้วทุกคนมันขึ้นมาชาร์จแล้วไอวอลก่อนไปแล้วฮะไม่อยู่แล้วโอ้โหอย่างเยอะ จะจอดตรงนี้หรือเปล่า ปืนชาร์จก็ไม่มีจุกก่อนแล้วครับอุ้ย ไม่รอด <laughs> เยอะจริงทุกคนวิ่งไปทางไหนก็เจออ่ะโอ้โห จุกไม่ได้เลยนะครับผม เรียบร้อยได้ที่1ไป โอเคยอมนะฮะ คือผมมีแค่คาด้วยไงถ้าเกิดว่ามีแบบปืนชาร์จก็น่าจะมีลุ้นกว่านี้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปวันนี้นะถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะจะพยายามลงคลิปให้ถี่ๆละเดี๋ยวนี้ไปบ๊ายบาย